รู้หรือไม่แอปพลิเคชันมือถือตัวไหนที่วัยรุ่น Gen Z นิยมดาวน์โหลดมากที่สุด มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดในโลกประจำปี 2024 ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ และคลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็มีรายงานข้อมูลนะผมมาจากบริษัท App Feature นะ ซึ่งบริษัท App Feature เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการวิจัยข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะผมรวบรวมข้อมูลสถิตินะผม และครั้งนี้นะเขาได้ไปสำรวจข้อมูลนะครับผมแอปพลิเคชันที่วัยรุ่น Gen Z ในประเทศสหรัฐอเมริกานะผมวัยรุ่น Gen Z ก็คือคนที่เกิดหลังพศ 2541 จนถึงพศ 2565 นะก็จะเป็นวัยรุ่นที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แล้วก็เทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะผมรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นวัยรุ่นที่เป็นคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นนะซึ่งการสำรวจข้อมูลเนี่ยจะสำรวจเฉพาะบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีจนถึง 24 ปีเท่านั้นนะผมต่ำกว่า 18 ปีจะไม่ไปเก็บข้อมูลจะไม่ไปสำรวจนะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็กนะผมเด็กเนี่ยเขาจะได้รับการคุ้มครองเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็สิทธิขั้นพื้นฐานนะผมโดยผลสำรวจเนี่ยจะวัดมาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนตุลาคมปี 2024 นี้นะและแอปพลิเคชันมือถือนะผมที่วัยรุ่น Gen Z ในสหรัฐอเมริกามียอดการดาวน์โหลดสูงที่สุดนั่นก็คือแอป Temu นะครับผมมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 41.98 ล้านครั้งนะผมเยอะมากๆนะและการที่แอป Temu เนี่ยเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นอเมริกานะผมเพราะว่าแอปเนี่ยเขาจะขายสินค้าที่เป็นสินค้า IT ที่ราคาไม่แพงนะก็ไม่เฉพาะสินค้า IT หรอกก็มีสินค้าทุกรูปแบบนะผมทุกหมวดหมู่การใช้งานนะผมแต่ที่คนดาวน์โหลดเยอะแล้วก็ช้อปปิ้งผ่าน Temu เยอะเพราะว่าราคามันถูกนะผมและนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีเกี่ยวกับเรื่องการคูปองแคมเปญนะครับผมของรางวัลก็แจกของขวัญให้ฟรีก็มีนะครับผมซึ่งแอปอื่นเนี่ยก็ไม่เคยให้ฟรีเนาะแต่ว่า Temu เนี่ยแจกฟรีคูปองเยอะแล้วก็ทำกิจกรรมให้ผู้ซื้อเนี่ยมีส่วนร่วมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะผมเป็นการช่วยดึงดูดแล้วก็จูงใจให้คนมาช้อปปิ้งที่แอป Temu และถ้าไปดูข้อมูลในหมวดหมู่โซเชียลมีเดียนะแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่วัยรุ่นอเมริกานิยมดาวน์โหลดสูงที่สุดนั่นก็คือแอป Tiktok นั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับทางเอเชียแล้วก็ทั่วโลกนะผมมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 33.23 ล้านครั้งนะผมและสาเหตุที่แอป Tiktok เนี่ยเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นอเมริกาหรือกลุ่มคนทั่วโลกนะผมก็เพราะว่ามีเนื้อหาที่เป็นวิดีโอนะเป็นหลักนะมันเข้าถึงง่ายนะผมมันไม่ต้องมาอ่านเองนะ Tiktok มันเป็นภาพพร้อมเสียงนะมันเป็นคลิปสั้นด้วยแหละมันเข้าใจง่ายแล้วก็สื่อสารได้รวดเร็วนะผมและทำให้แอป Tiktok เนี่ยกลายเป็นแอปที่มีคนใช้ในการค้นหาข้อมูลมากกว่า Google ไปแล้วนะผมแต่ก่อนเราจะ search นะผม search ข้อมูลก็เราจะเลือกใช้ Google นะครับผม search ข้อมูลนั่นนี่เนาะเป็น Search Engine แต่ตอนนี้กลายเป็นเรามา search หาข้อมูลในแอป Tiktok เยอะกว่า Google ซะอย่างนั้นนะผมเพราะว่า นอกจาก Tiktok มันจะ search ได้เหมือนกันแล้ว มันอธิบายเป็นวิดีโอเป็นคลิปเป็นเสียงเป็นภาพได้แบบชัดเจนเข้าถึงง่ายนะ และถ้ามาดูข้อมูลยอดดาวน์โหลดแอปของบริษัท Meta นะผม แอปที่มียอดการดาวน์โหลดสูงสุดของบริษัท Meta นั่นก็คือแอป Threads นะผม Threads เนี่ยมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 32.32 ล้านครั้งนะผม ซึ่งก็แซง Facebook ไปนะผม แต่ก็อย่างว่าแหละ Facebook มันก็ออกมาหลายปีแล้วเนาะเขาก็คงมีกันทุกคนทุกเครื่องแล้วนะโหลดไปหมดแล้วแหละ แต่แอป Threads เนี่ยเป็นแอปใหม่นะผม ก็มียอดดาวน์โหลดสูงเป็นธรรมดา ส่วนยอดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆที่น่าสนใจก็มีดังนี้นะผม CapCut นะ แคปตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอยอดฮิตนะผม มียอดดาวน์โหลด 21.72 ล้านครั้งนะ แอป ChatGPT นะผม มียอดดาวน์โหลด 24.63 ล้านครั้งนะผม Netflix นะผม แอปสตรีมมิ่งยอดฮิตนะ มียอดดาวน์โหลด 15.67 ล้านครั้งนะผม แอป Spotify นะผม สตรีมมิ่งเกี่ยวกับการฟังเพลงนะ มียอดดาวน์โหลด 10.45 ล้านครั้งนะผม แอป PayPal นะผมเกี่ยวกับการชำระเงิน มียอดดาวน์โหลด 13.92 ล้านครั้งนะผม แอป YouTube นะผม แอปดูคอนเทนต์ต่างๆนะ มียอดดาวน์โหลด 14.03 ล้านครั้งนะผม แอป Telegram นะผม ซึ่งเป็นการแชทนะผม มียอดดาวน์โหลด 13.12 ล้านครั้งนะผม แอป X หรือว่า Twitter เดิมนะผม มียอดดาวน์โหลด 7.58 ล้านครั้งนะ ก็ถือว่าน้อยนะสำหรับ Twitter นะผม 7.8 ล้านครั้งเท่านั้นเองนะผม แล้วก็แอป ShortMax นะ ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ดูซีรีส์ดูละครดูโชว์นะ มียอดดาวน์โหลด 10 ล้านครั้ง ก็ประมาณนี้นะผมผลการรวบรวมข้อมูลโดยบริษัท App Feature นะผม และข้อมูลนี้เป็นการเก็บข้อมูลในประเทศสหรัฐอเมริกานะผมไม่ใช่ยังประเทศไทยนะผม ส่วนจะประเทศไทยจะเป็นยังไงยังไม่มีข้อมูลออกมานะผม แต่คิดว่าก็คงจะคล้ายๆกันนะผมประมาณนี้นะ และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ